สวัสดีครับวันนี้พบกับเรือเล็กๆเกษตรแฮปปี้นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับเลิกงามยามดีครับสิบหก พฤศจิกายนนะครับได้พาเวฟยี่สิบสี่ครับลำนี้ชื่อเกษตรแฮปปี้นะครับก็ไปกับเครื่องสองร้อยห้าสิบ แรงของซูซูกินะครับ มาเย็นหน่อยครับวันนี้ก็เพิ่งเสร็จติดเครื่องเพิ่งเสร็จแล้วก็มา test กันนะครับฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนเรืออีกทีนะครับผมไปกัน
กัปตันของเรา อันนี้ อันนี้หลานของกัปตัน
ถ้าไม่ได้นาระพามานี่จบเลย ขอไม่ไปครับไม่ไปครับ ลำนี้แหละครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คิวซับ
ไม่ต้องกลัวร้อยแล้ว
คิวทำไมรออยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไป เวลาตกมันกลางคืน เฮ้ยอันนี้ขาไม่แข็งขาไม่แข็งไปขึ้น